ถวายองค์พระทรงศรี ร้อยวจี เฉลิมพระชนมพรรษา พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กษัตรา ปวงไทยข้าขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหาร คณะครูและนักเรียน โรงเรียนบ้านซาตมงคลวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สุรินทร์เขตสอง ขอน้อมนำทุกท่านเข้าสู่การแสดงที่ถ่ายทอดความรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งองค์พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในบทเพลง รัชกาลที่สิบทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานมิ่งขวัญชาวไทย พระบารมียิ่งใหญ่เป็นศูนย์รวมใจของไทยทั่วลา พระจักรีวงศ์ มั่นคงคู่ไทยนานมา องค์พระสยามเทวาปกปักรักษา ชั่วกาลนิรันดร์ พระไทยหมายมั่นสืบปณิธานพระราชบิดา ต่อยอดสืบสานรักษาเพื่อประโยชน์อาณาราษฎรไทยนั้น และครองแผ่นดิน โดยธรรมสุขล้ำทั่วกันพระปฐมบรมราชโองการพระราชทานแห่งชาติสยาม พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระเจริญถวยราชสรรเสริญน้ำพระทัยแผ่ไปเลิศล้ำรัชกาลที่สิบประหนึ่งน้ำทิพย์ผสมแสงธรรม ควานทองเมื่อมองแล วงามทั้งขวานและดามด้วยน้ำพระทัย ทรงพระเจริญผู้ชะทองและพ้องปวงชนเทวาอารักษ์เบื้องบนต่างช่วยดลมนทิพย์ไม้ ทะเลิงทวันระยะราชสมบัตินานไกล ปวงข้าถวายพระพรชัยขอให้พระองค์ทรงพระ เจริญ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระเจริญถวยราชสรรเสริญน้ำพระทัยแผ่ไปเลิศล้ำรัชกาลที่สิบประหนึ่งน้ำทิพย์ผสมแสงธรรม ขวานทองเมื่อมองแล้วงามทั้งขวานและดามด้วยน้ำพระทัย ทรงพระเจริญผู้ชะทองและพ้องปวงชนเทวาอารักษ์เบื้องบนต่างช่วยดลมนทิพย์ไม้ ทะเลิงทวันระยะราชสมบัตินานไกล ปวงข้าถวายพระพรชัยขอให้